มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ควรตัดงบอะไรมากกว่ากัน ชาวโซเชียลพากันเทียบเงินเดือนระหว่างสส สว กับเบี้ยผู้สูงอายุ จากที่รัฐบาลมีการปรับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเรื่องหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้น โดยมีการปรับผู้สูงอายุที่ไม่เข้าเกณฑ์ก็จะไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ เนื่องจากจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพค่ะ การที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดเท่านั้น ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเป็นวงกว้างค่ะ โดยเฉพาะเหล่าบรรดาพรรคการเมืองต่างๆที่ออกมาประกาศจุดยืนหลายพรรคนะคะ รวมไปถึงชาวโซเชียลในโลกออนไลน์ที่มีการตั้งคำถามต่างๆมากมาย ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ แม้กระทั่งหลายคนถึงกับตั้งคำถามเรื่องงบประมาณ โดยมีการเปรียบเทียบเงินเดือนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสส และสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว ในแต่ละเดือนนั้นกับเบี้ยของผู้สูงอายุรายเดือนด้วยกัน เพราะว่าสสนั้นได้เงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท เงินเพิ่ม สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาท รวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนสวได้เงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท เงินเพิ่ม สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาท รวมแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท ขณะที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีลำดับการจ่ายเงินดังนี้นะคะ ผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้เงิน หกร้อย บาท ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เงิน เจ็ดร้อย บาท ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้เงิน แปดร้อย บาท และผู้สูงอายุตั้งแต่ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพจ Facebook ธนวัฒน์วงศ์ชัย ได้โพสต์ข้อความ กลายเป็นที่พูดถึงนะคะ ประเทศไทยควรตัดงบประมาณอันไหนมากกว่ากันระหว่าง งบค่าอาหารกลางวันสววันละ หกร้อยสามสิบ บาท งบเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาท ซึ่งได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ